สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของคุณครูแมวเหมียวนะคะ ทักทายยามเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กะนะคะ ตื่นเต้นอยู่เด้มื้อนี้ ยี่สิบสี่ เนาะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด อีกเจ็ดวัน หนึ่งสัปดาห์เนาะค่ะ ที่วงสาวน้อยลำเพลินโชว์เพิ่นสิหยังก็สิได้อ่าเปิดวงนะคะ เปิดวงนะคะ เปิดวงกะตื่นเต้นนำกันว่าจะอลังการยิ่งใหญ่ขนาดใด แค่เห็นฉากหรือเห็นเวทีนี่ก็โอ้อลังการ เป็นหยังจะว่าอลังการ เนื่องจากว่าอ่าเพิ่นมาตั้งวงใหม่เนาะ ความทันสมัยของของการออกแบบดีไซน์ต่างๆ มันก็ต้องยิ่งใหญ่อลังการในในความทันสมัยนำใส่ใส่กราฟิกดีไซน์เนาะค่ะ ใส่ใส่ผู้ที่มีความรู้ความสามารถ ซึ่งซึ่งบอกง่ายๆคือได้ลงทุนใหม่เฮ็ดใหม่นะคะ ความอ่าแปลกใหม่มันก็ต้องมันก็ต้องมี อันนี้คือสิ่งที่เราอยากถามเบิ่งว่าเพิ่นสิแบบฉากแสงสีเสียงเพิ่นสิส่ำใดนะคะก็ถือว่าเป็นการให้กำลังใจนะคะ ในเครือข่ายของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำกันเนาะอ่ามื้อวันที่สามสิบเอ็ดก็มีศิลปินรับเชิญคือน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ มาเปิดมาเปิดฤดูกาลให้อู้นะคะก็คิดว่าบ่ธรรมดานะคะเฮาก็จะเป็น เอฟ ซี ของเพิ่นอยู่แล้วเนาะความน่ารักเสียงทรงพลังในการทำกิจกรรมอย่างต่างๆเนี่ยนั่นก็คือสิ่งที่สร้างความประทับใจนะคะ ผ่านมาปีกว่าๆสองปีเนี่ยโอ้ยอุ๋งอิ๋งนี่เติบโตไปนะคะ ต้องชื่นชมนะคะ ไปถวายเสียงให้กับหลวงปู่ศิลาก็สุดยอด ขนาดนั่งห้องเนาะเสียงสูงๆก็ยังถึงอ่าถึงบทเพลงนะคะ เพราะว่านั่นคือการทรงพลังของเสียง ไปเบิ่งไลฟ์สดของน้องฮักแพงป๊าดพ่อแม่ เอฟ ซี มาหลายแท้แต่เก่านั่นคือไปเบิ่งเลยว่าบ่บ่เคยไปเบิ่งไปเบิ่งแล้วก็บ่กล้าทักทายเพราะว่าบ่รู้จักผู้ใดปานใดนะบัดนี้รู้จักน้องคิมแหน่รู้จักพ่อ เอฟ ซี แหน่อีกหลายๆคนหลายๆท่านที่เข้ามากลุ่มไลฟ์สดของกูเห็นเพิ่นอยู่หั่นก็เลยไปปรากฏตัวทักทายและร่วมกิจกรรมในการไทยบ่ได้อยากได้ตุ๊กตากับน้องเด้แต่ว่าก็คืออยากอยากร่วมอยากร่วมแสดงหยังก็อ่าข้อมูลเจ้าของว่ารู้จักน้องมื้อใดว่าน้องถามว่าน้องเปิดตัวอ่าครั้งแรกอยู่ไสครูก็ตอบว่าอยู่เสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่บ้าน ซึ่งต้องบอกน้องฮักแพงว่าคำถามมันโจทย์บ่เคลียร์ได้แต่ว่าเปิดการแสดงที่เป็นการแสดงจริงๆ หรือว่าเปิดตัวครั้งแรกที่แบบใดสนะครูว่าครูทายถูกอยู่ได้อยู่บ้านเพิ่นน่ะนะคะ <laughs> ก็บ่เป็นหยังก็เป็นการร่วมสนุกถือว่าได้ติดตามน้องมาตั้งแต่แรกน้องฮักแพงกับน้องเอียงคนหนึ่งอ่ะน้องฟ้าใสบอกที่เพิ่นฮ้องเพลงว่าเสียงดีนะคะ คนไปเบิ่งมื้อคืนคุณครูอยู่ในยอดตอนที่แรกเข้าไปประมาณ พันสองร้อย บัดนี้ก็เห็น พันห้าร้อย พันเจ็ดร้อย พันแปดร้อย ป้านะคะ เงินก็คะแนนต่างๆกำลังไหลมาถือว่าเป็นศิลปินเป็นนักนักร้องนักเล่นเต้นรำนักร้อง ถือว่ามี เอฟ ซี ที่ฮักที่แพงหลายนี่คือความน่ารักของศิลปินที่ได้จากพ่อแม่ เอฟ ซี เพราะฉะนั้นผู้ใดที่กำลังแบบ อ่าอยู่ในวงการกำลังจะก้าวข้ามการเติบโตก็ต้องมาเบิ่งว่าศิลปินที่คนที่มีพ่อแม่ เอฟ ซี ฮักแพงเนี่ย เขาวางตัวแบบใดคำเว้าคำจาแบบใดหรือว่าการทักทายพ่อแม่ เอฟ ซี การเอาใจใส่เพิ่นนี่เป็นแบบใดอ่ะส่วนน้องมานะอันนี้อันนี้คือกันอันนี้ก็ดัง ดังแล้วก็ปังบ่หยุด เห็นในคลิปเนาะพ่อแม่เพิ่นอาแคทเพิ่นเอาลงคุณย่าเอาลงเห็นอ่ามีชุดโซฟาขนาดใหญ่มาตั้งในเฮือนหลังงามก็ดีใจกับน้องเนาะว่าพ่อแม่บ้านพลังหักสีหยังอะสีเขียวบ่ <laughs> นะคะที่เพิ่นมอบให้ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะกับความฮักความแพง บ่ได้มีขีดจำกัดบ่ได้มีข้อแม้มีเงินมีคำหลายๆก็ส่งสนับสนุนให้น้องก็เห็นภาพนี้แล้วก็ดีใจแล้วดึกๆมาเพิ่นมีอีกแม่นบ่มีชุดเตียงนอนบ่หรือจั่งใดนะคะคุณครูก็บ่แน่ใจเห็นคุณย่าลงมันดึกเนาะฟังบ่จบปานใดนะคะน่าจะเป็นเตียงนอนเพราะเบิ่งรูปร่างแล้วเดี๋ยวสายๆสิเข้าไปเบิ่งอีกทีนึงว่าคือหยัง น่าจะเป็นเตียงนอน อันนี้ก็เป็นศิลปินอีกผู้หนึ่งที่อ่า มีพ่อแม่ เอฟ ซี ฮักแพงก็ดีใจเห็นภาพโปสเตอร์ที่เพิ่นถ่ายใส่ชุดสีน้ำเงินป๊าดหล่อคักเนาะค่ะหล่อๆๆส่วนน้องโซเฟียน้อง เด็กน้อยคนหนึ่งที่ครูแม่เหมียวชื่นชอบเด้อเพราะว่าด้วยหนึ่งด้วยน้ำเสียงที่เสียงดีแล้วก็เป็นเด็กน้อยที่น่ารักรูปร่างดีเบิ่งติดตามเพิ่นนะคะเพราะว่าเพิ่นยังเป็นนักเรียนเนาะกิจกรรมอยู่โรงเรียนเพิ่นไปประกวดอ่า เดินแฟชั่นรีไซเคิลไปการแสดงบนเวทีสัปดาห์วิทยาศาสตร์นู่นนี่นั่นอู้เยอะแยะไปหมดเลยเห็นแล้วก็ให้กำลังใจไหนจะแล่นไปฟ้อนรำไหนจะไปฝึกรำฝึกฮ้องนะคะต้องให้กำลังใจหลายกว่าหมู่เด้อใกล้สิเปิดวงวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยก็เฒ่าติดตามอยู่เพิ่นสิใส่ชุดหยังครูแม่เหมียวมักที่สุดก็คือชุดสีแดง <laughs> ความโดดเด่นออร่าบนเวทีและความน่ารักความสุขความซนของเด็กน้อยเนาะสไตล์ฝรั่ง หน้าตาเป็นฝรั่งแต่หัวใจเป็นคนอีสาน นะคะก็ถ้าเบิ่งการเติบโตของเพิ่นอยู่ค่ะน้องโซเฟียก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็เฮาเป็น เอฟ ซี ก็ถ้าติดตามสุผู้สุคนไปเบิ่งคนนั้นไลฟ์สดเอ้ยมื้อเปิดวงนี่สิมีมาลัยนำเขาบ่มื้ออันนี้เฮาสิมีศิลปินพ่อแม่ฮักเขามาหลายบ่นะก็นี่นี่ก็คือคำถาม ที่อ่าที่น้องๆเพิ่นถามมาเพื่อหยังว่าเพื่อออดอ้อนพ่อแม่ เอฟ ซี เพราะฉะนั้นพ่อแม่พ่อแม่ เอฟ ซี ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจ อ่าศิลปินที่เฮาชื่นชอบโดยการเข้าไปเบิ่งไลฟ์สดแหน่ให้มาลัยแหน่นะคะทุกสิ่งทุกอย่างกับตามความสะดวกตามความสบายตามอะไรหยังก่อน ตามจิตศรัทธาของเฮาที่จะมีอยู่บ่ให้ลำบากเจ้าของนะคะคุณครูก็ถือว่าเป็นอ่าอีกผู้หนึ่งที่ให้กำลังใจเรื่อยๆเป็นระยะระยะไปนะคะเพราะว่าเฮาบ่ทันได้เป็นคนร่ำคนรวย <laughs> แต่เฮารวยน้ำใจแล้วก็ชื่นชมเพื่ออยากให้กำลังใจว่าศิลปะวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮานี่ บางทีเนาะเฮาเห็นการเปลี่ยนแปลงการเติบโตเข้ามาเบิ่งแล้วก็ประทับใจออกบ่ได้คือกันนะคะอ่ายังร่างกายแข็งแรงยังเบิ่งยังเชียร์ยังให้คำแนะนำได้คุณครูก็อยากฝากไปว่าในฤดูกาลแต่ฤดูกาลของของการแสดงของศิลปินเนี่ยมันจะบ่คือเก่าบางทีเฮาคิดว่าเฮาเคยดังเฮาเคยได้มาลัยหลายๆมาในฤดูกาลใหม่อาจจะมีศิลปินคนใหม่ที่เพิ่นเกิดขึ้นมาแล้วเป็นที่ประทับใจเพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องพัฒนาเจ้าของอย่าให้หยุดยั้งอย่าให้ต้องก้าวเดินต่อไปแล้วก็ต้องเข้าใจเห็นอ่าอย่างขอเข้าใจในบริบทคือบางที่เนาะเขาจะเห็นศิลปินหลายๆคนเนี่ยแสดงหนังหรือแสดงหยังมาหลายๆนะคะหรือแสดงบทบาทบนเวทีนี่มาหลากหลายบทบาทแต่ว่าก็ยังบ่ทันถูกใจพ่อแม่ เอฟ ซี อยู่มามื้อนึงได้รับบทมันบอกได้รับบทได้รับอ่าการมอบหมายให้ไปทำหน้าที่อื่นซึ่งมาทำแล้วปุ๊บเนี่ยโอ้ปังดังก็หลายหลายคนเลยค่ะหลายๆคนเพราะฉะนั้นก็ต้องพัฒนาเจ้าของแล้วก็อย่าลืมชำเลืองมองคนอื่นนำเพราะว่าอย่างบอกอ่าเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดน้อคนนี้เขาคือดังเขาคือปังแท้อ่าคนนี้เขาคือมีพ่อแม่ เอฟ ซี ฮักแพงแท้นี่เฮาก็ต้องชำเลืองมองคนอื่นนำเพื่อหยังเพื่อเอามาปรับปรุงเจ้าของเบิ่งว่าเออพ่อฮักแม่ฮักเพิ่นสอนแบบใดแน่ควรจั่งซั้นควรจั่งซี้บ่แม่นว่าเอาไปเฮ็ดนำเพิ่นเบิดทุกอย่างเฮาอาจจะเลือกมาในส่วนที่ <coughs> ตรงกับคาแรคเตอร์ของเฮานะคะคุณครูก็นี่แหละคือคุณครูก็คือว่าง่ายว่ามีบทบาทสอน <coughs> โอ้ยคือจะเป็นไข้เพราะว่าอากาศเปลี่ยนเจ็บคอขออภัยค่ะเจ็บคอเลยค่ะ <coughs> คือบางทีถ้าคุณครูสอนไปเนาะบอกว่าให้เฮ็ดแบบนั้นเฮ็ดแบบนี้อ่าเฮาให้คำแนะนำนี่ก็บ่แม่นว่าเฮาให้ให้ให้เฮ็ดนำเฮาเบิดทุกอย่างเลยเราก็เลือกไปเอาเฉพาะส่วนที่มันตรงกับบริบทของเฮาที่เฮาสามารถเฮ็ดได้เพราะว่าทุกคนก็มีเหตุมีผลอ่าคำแนะนำดีๆหลายๆอย่างเฮ็ดไปก็เฮ็ดให้หลายๆคนได้ดิบได้ดีมากกับบ่อื้อของคุณครูนี่ก็ได้ <laughs> ก็เลือกเอาเลือกพึ่งปฏิบัติมื้อนี้วันเสาร์คุณครูก็จะไปสวนไปเบิ่งต้นหมากต้นไม้ที่ปลูกไว้เบิ่งเบิ่งลำธารไปเบิ่งนั่นเบิ่งนี่นะคะจะถอนหญ้าทางยางจักนิดนึงเพื่ออยากให้กะทิน้อยเวลาไปสวนได้ได้เดินสบายเพราะว่าเพิ่นเพิ่นตัวน้อยตัวตามเนาะมันก็สิมีหมดมีหยังเกาะเพิ่น <laughs> ทักทายเพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวบางว่างคุยไลฟ์สดให้เบิ่งแล้วก็จะมาทักทายกันอีกทีนึงนะคะขอบคุณทุกกำลังใจให้กำลังใจศิลปินทุกคนนะคะถ้าเกิดมีโอกาสจังใดก็อยู่หน้าเวทีพ้อกันเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ